สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรทุนน้อยของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองปักชำ กิ่งมะกรูดนะครับผมแบบควบแน่นนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับผมสำหรับ การปักชำมะกรูดนะครับ อันดับแรกนะครับผมแก้วหรือว่าตัดขวดแบบนี้นะครับผมครึ่งขวดแล้วครับแบบนี้นะครับ อันดับสองก็เป็นดินทรายนะครับผมจะเป็นดินทรายธรรมชาติหรือว่าดินทรายที่แบบ ตามร้านวัสดุนะครับผม อันดับที่สามคือหนังยางแบบนี้นะครับ อันดับสี่คือ ถุงพลาสติกนะครับผม อันดับห้าครับผมกิ่งมะกรูดนะครับผมแบบนี้นะครับตัดมาแบบนี้นะครับประมาณ คืบหนึ่งนะครับผมประมาณคืบหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับผม วิธีการทำอันดับแรกครับเรา เอาดินทรายเข้าไปนะครับผม ในแก้วแบบนี้นะครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับผม กดนิดนึงนะครับ ดินทรายเปียกประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ต้องแฉะนะครับ ประมาณนี้นะครับ กรอกดินทรายเสร็จใส่แก้วเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็นำ กิ่งมะกรูดนะครับ ปักลงไปได้เลยนะครับผม นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดคนนิดนึงนะครับผมให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ อันดับต่อไปแล้วก็ นำถุงพลาสติกนะครับแบบนี้นะครับ อ่าหุ้มไปนะครับผม หุ้มไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นำหนังยางรัดนะครับผม รัดปากพลาสติกไอ้ถุงพลาสติกไว้นะครับ รัดไปเลยแบบนี้นะครับผม แค่นี้นะครับผมแค่นี้ก็เป็นการเป็นอันเสร็จนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าวันนะครับ ทิ้งไว้ในร่มสิบห้าวันนะครับผม แล้วเรามา ติดตามอีกทีนึงว่า จะ เกิดรากหรือเปล่านะครับผมจะมีรากไหมนะครับผม ต้องมารอดูนะครับอันนี้เป็นการทดลองนะครับผมลองทำดูก่อนนะครับ ครับผม ง่ายๆครับผมง่ายๆเรียบๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผมไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้ครับผม ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคอยติดตามกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับผม สวัสดีครับ